เป็นลางดีหรือเปล่า มีคนข้ามด่านสำเร็จแล้ว รีบออกมาเถอะ แค่ถูกแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องผ่านก็มีโอกาสเลื่อนขั้น นี่เป็นโอกาสดีที่100 ปีจะมีสักครั้งนะ เด็กสองคนนั้นฝีมือก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีคนเลื่อนขั้นอีก ความปลอดภัยของพวกเขาไม่ต้องห่วงแล้ว พอเสี่ยวชูกลับมาจะต้องขังให้เธอคิดทบทวนตัวเองให้ดี เธอกล้ากระโดดตามลงไปได้ยังไง ข้างล่างนั่นอันตรายแค่ไหนก็ไม่รู้ ช่างเป็นคนที่เอาอกออกไปให้คนนอกจริงๆ ท่านพ่อลูกหลานมีโชคของตัวเอง ผมดูเสี่ยวหยวนแล้วก็คิดว่าเขาก็ไม่เลว ถ้าท่านไม่สบายใจ แต่ถ้าน้องสาวตื่นขึ้นมาแล้ว เรื่องของหยวนชิสู่จะทำยังไงดีล่ะ เออ จริงสิ ในบ้านยังมีหมาป่าขโมยอยู่ตัวหนึ่ง ไม่ได้ ฉันต้องรีบกลับไปเฝ้าอยู่ หยวนหยวนน้อย เสื้อผ้าของเขาดูเหมือนจะถูกฟ้าผ่าขาดหมด ตอนนี้เขาก็เข้าสู่ช่วงปิดฝึกบังคับอีกแล้ว แม้เมื่อกี้จะผ่านไปได้ แต่ให้ฉันแต่งงานแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยดีมั้ง ฉันไปดูรอบๆก่อนดีกว่า ดูเหมือนทุกคนกำลังฝึกฝนกันอยู่ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ผ่านไปได้แล้ว อีก3 เดือนต่อมา พลังของฉันน่าจะฟื้นกลับมาครึ่งหนึ่ง ตอนนั้นหยวนหยวนน้อยก็น่าจะฟื้นแล้ว พวกเราก็จะไปหากระจกฮงเฟิงด้วยกันได้ เหมือนนี่จะเป็นครั้งแรกหลังจากเจอกัน ที่ฉันมองเขาอย่างจริงจังแบบนี้ แต่ว่าตอนแรกฉันก็โกรธอยู่หรอก หลังจากนั้นก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถฝ่าฟันมันได้ จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ แบบนี้มันยังเด้งดึงๆอยู่เลยแฮะ หน้าแบบนี้ช่างดูดีจริงๆ สมแล้วที่เป็นพระเอก ฮะ ไอ้เจ้ากระต่ายน้อย มีวันนี้ด้วยสินะ โดนฉันขยำขนาดนี้คงหนีไม่พ้นแล้วล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสมแล้วที่เคยแกล้งฉันไว้ก่อนหน้านี้ เต็งเต็งเต็งเดาสิว่าฉันเป็นใคร เดาไม่ออกสินะ งั้นก็ต้องรับโทษแล้วล่ะ โทษของนายก็คือ ต้องทำหน้าตลกให้ฉันดู อยากเห็นนายทำหน้านี้มานานแล้ว <laughs> ขำจริงๆเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะไม่แกล้งนายแล้ว เปลี่ยนหน้าให้กลับเหมือนเดิมก็ได้ หยวนหยวนน้อย หยวนหยวนน้อย ฉันเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโลกใช่ไหม ใช่ใช่ ฉันพ่ายแพ้ต่อเสน่ห์ของเธอหมดแล้ว องค์หญิง งั้นต่อไปนี้นายต้องฟังทุกอย่างที่ฉันพูด รักฉัน ปกป้องฉัน เอ็นดูฉัน และตามใจฉันทั้งชีวิตเลยนะ ผมยอมถูกใช้ตามรับสั่งองค์หญิง <laughs> นี่เล่นกับนายมาทั้งวันแล้วนะ หยวนหยวนน้อย ถ้านายยังไม่ตื่น ฉันจะขึ้นลาแล้วนะ อาจารย์ ผมแค่ไม่สามารถลืมตาขึ้นมาตอบท่านได้ ปิ้งปอง ตอนที่เย่เฉินหยวนเริ่มรู้สึกตัวคือเมื่อไหร่กันนะ จริงๆ หลังจากที่ถูกพามา อาจารย์มาหาฉัน แล้วแอบจุ๊บฉันครั้งแรก ฉันก็ตื่นแล้ว แต่ตอนนั้นกำลังฝึกอยู่ แม้สติจะตื่น แต่ร่างกายก็ยังขยับไม่ได้ ไม่คิดเลยว่าอาจารย์จะชอบฉันมากขนาดนี้ ต่อไปนี้ฉันต้องแกล้งหลับบ่อยๆซะแล้ว หิวแล้ว ตอนนี้ด้วยพลังฝึกฝนของฉัน ถ้าไม่กินอะไรเข้าไปคงอดตายแน่ ตัดสินใจแล้ว ฉันจะไปล่าสัตว์ อยากกินอะไร เดี๋ยวไปจับมาให้ ฉันต้องไปกับเธอด้วยสิ ตัวเล็กแค่นี้จะหอบสัตว์ล่าเหยื่อกลับมายังไงไหว แล้วนายท่านล่ะ จะปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้เฉยๆเหรอ เธอทำเครื่องหมายเขตแดนไว้ให้เขาหน่อยสิ เดี๋ยวจะโดนสัตว์อสูรกลืนลงท้องซะก่อน ตอนนี้หยวนหยวนน้อยดูเหมือนคนธรรมดา ไม่มีคลื่นพลังวิญญาณเลย ถึงร่างกายจะอยู่ในระดับเฟิงเซินแล้วก็เถอะ แม้สัตว์ประหลาดจะกัดไม่เข้าหนังเขา แต่ถ้าโดนกลืนไปก็คงยุ่งแน่ คาถาดาบศักดิ์สิทธิ์กำลังไล่กรุณารอสักครู่ อาจารย์จะไปล่าสัตว์เหรอ ปกติแล้ว แต่ทำไมดาบศักดิ์สิทธิ์ถึงตึงเครียดขนาดนี้ แม้อาจารย์จะตกพลังไปสองขั้นใหญ่ แต่ก็ไม่น่าจะต้องปกป้องตลอดเวลาแบบนี้นี่นา นี่ไม่ใช่สไตล์ของอาจารย์เลย พวกเราไปล่าสัตว์กันนะ เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ไปกันเถอะ ฉันนี่เหมือนพ่อแก่ที่ต้องคอยห่วงลูกเลย เธอในสายตาฉันตอนนี้อ่อนแอเหมือนเด็กเล็ก เผลอนิดเดียวก็ตายได้ แต่เธอน่ะเป็นแก้วตาดวงใจของนายท่านนะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาล่ะก็งานเข้าแน่ พี่ดาบศักดิ์สิทธิ์ ทำไมแถวนี้ถึงไม่มีสัตว์อสูรเลย อย่าบอกนะว่าพวกเราเผลอเข้ามาในเขตสัตว์อสูรใหญ่แล้ว ไม่น่าหรอก พวกเราเดินมาตั้งไกลก็ยังไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยเท้าหรือมูลสัตว์ อาจจะแค่บังเอิญก็ได้ ลองหาอีกหน่อยต้องมีสัตว์อสูรแน่ๆ สภาพแบบนี้ฉันไม่กินเนื้อไม่ได้แล้ว กินแต่อาหารว่างมา10 กว่าวัน ปากนี่จืดจนจะเป็นนกแล้ว ตรงนั้นเหมือนมีคนนะ อะ เป็นศพนี่นา เฮ้ ที่นี่ไม่ใช่ดินแดนลับของสำนักประตูสวรรค์หรอ ทำไมถึงมีคนได้ล่ะ นี่มัน ของดีนี่นา นี่คือม้วนคัมภีร์ส่งตัว เป็นเครื่องมือเวทมนต์ประเภทพื้นที่ที่สามารถส่งคนไปที่ไหนก็ได้แบบสุ่ม คงเป็นเพราะเขาใช้ม้วนคัมภีร์นี้ถึงถูกส่งมาที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงตายก่อน แถมม้วนคัมภีร์ยังใช้ไม่หมด ม้วนคัมภีร์ส่งตัว ตอนนี้เครื่องมือเวทมนต์ประเภทนี้หาได้ยากมาก เก็บไว้ดีๆเลยนะ ของชิ้นนี้มีแรงกดดันของมิติอยู่ เก็บไว้ในแหวนเก็บของไม่ได้ ต้องพกไว้ติดตัว ถึงเวลาสำคัญจะช่วยรักษาชีวิตได้ หือ แย่แล้ว นายท่านตกอยู่ในอันตราย สัตว์อสูรระดับสูงงั้นเหรอ ด้วยพลังของฉันตอนนี้ทำได้แค่ไม่เข้าไปยุ่ง ไม่งั้นจะเป็นตัวถ่วง หยวนหยวนน้อยอยู่ในวงต่อสู้จะไม่โดนเหยียบใช่ไหมนะ เฮ้ย ดีแล้วดีแล้ว มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพี่ดาบศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ มันจะหนีเหรอ อ้า ทำไมต้องวิ่งหนีมาทางฉันด้วยเนี่ย หุยหวุดหวิดไป เสี่ยวชู